สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับมาพาพี่น้องมาพบกับบรรยากาศ อยู่ณตะวันแดงขอนแก่นมื้อนี้นะครับ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ก็ได้พาทีมงานนะครับ ศิลปินนักแสดงมามินิคอนเสิร์ตนะนะครับณตะวันแดงขอนแก่นมื้อนี้พอดีได้โอกาสดีมื้อนี้นะครับนี่คือเบื้องหลังกับบรรยากาศอยู่หลังเวทีเห็นอาจารย์ใหญ่กินข้าวไปแล้วครับอาจารย์
เรียบร้อยแล้วนี่ไม่จิ้มแขว
ไม่กิมเขียวโอ้โห
<laughs>
ป้าด
ไงก็ไม่เสียบักพริกนะ
ไม่กิมเขียวคนหรือไม่กิมเขียวยังนี่
เห็นว่านี่ละของจิ้มคนนี่ละ
ฮะ พกติดตัวเป็นอาวุธประจำกายบ่นี่
เป็นอาวุธประจำกายคือเฮ้ายำก็ก็แจกเขาก็ได้จิ้มนะ
ปาด
เนี่ยเอาเอาขึ้นห้านดอกไม้ไว้นี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นห้านดอกไม้ได้นี่ห้านดอกไม้หูน่ะเขาเอิ้นห้านดอกไม้คือ
<laughs> แม่นอยู่บ่คันคัน
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิใส่เพิ่นสิใส่ดอกไม้เพิ่นสิเหน็บปั๊บดอกสะเลเตดอกอันนั้น
แต่ว่าเจ้าเอกลักษณ์เจ้าของก็เลยเอา
เออนี่ละก็เอาไม้จิ้มแขว
ไม้งัดซุ่งนี่ <laughs> ท่อนซุ่งงัดปาด
เออ ไม้ เออไม้งัดน่ะไม้งัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งใบหน้าก่อนมื้อนี้มื้อนี้หน้าแดงคือยังทั่วคือยังอยู่เทิงรถตู้มื้อนั้นบ่
<laughs> ใส่
หางคิ้วเป็นจั่งใดหางคิ้วมื้อนี้คือเก่าบ่เขียนแต่ละมื้อ
เออ เมื่อนี้อยากคิ้วอยากจ่อกันมา
เป็นเพราะสาเหตุใด
มันสอแปด
สอแปด
เออสอ
ลืมเหลาบ่ลืมเหลาสอบ่
สอมันใจใหญ่บ่ได้มันบ่ได้บ่ได้บ่ได้เราสอเอาเอาจะได้ก็เอาตามนั้นเลยกันเนาะบ่แม่นพระเอกพระโทอย่างดอกกันเนาะ
ว่า แต่ว่าก็ดูดีคือเก่าเนาะคนไข้แหน่ไข้แหน่คนไข้แหน่เนาะจั่งใดก็คือเนาะ
เป็นไงล่ะ วางซั่นล่ะว่าบอดว่าเขาถามหาแต่ใจแหลมนี่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่อยู่นี่แหละปานใดสิมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
คนถามหา
อย่าอ้างเจ้าของปานนั้นซะเว้ย
บ่อีหลีตัวละเพิ่นว่า
สาเขาบ่แม่นเขาทำท่าว่าอยากให้เจ้ามาเร็วๆบ่
บอสโจบ่ถามหาได้ถามหาแต่ยายแหลมยายแหลมมาไปยายแหลมมาไป
โอ้ยอย่าอย่าว่าเจ้าของปานนั้นแม่นบ่
เว้านำเพิ่นความเพิ่นเว้า
เออ
บ่ก็สิแม่นอีหลีล่ะนี่ตา
โอ้ย
เออพอแต่มาลงรถถ่ายรูปแหม
เป็นจั่งซั้นบ่
ถ่ายรูปแหม
คือจั่งไปสนามบั้งไฟบ่
บ่คือกันคือกัน
ไปสนามบั้งไฟนี่บ่ทันได้ลงฮอดรถ
โอ้ยไปเหี่ยวก็บ่ได้เนาะลัดทาง
ยายแหลมยายแหลมขอถ่ายรูปแหน่ว่าติ
เอาเข้าไปเข้าไปถ่ายรูปนะครับ
<laughs> โอ้ยนั่นล่ะแนวผิดกูเพิ่นบัดนี้
โอ้ยติดตับเลย
พอดีพอดีพอได้คุยกันโดนว่าสิเว้าว่าสิถาม
ถามยัง
ซุมื้อนี้ไปหาจวดหาจาดจักเที่ยบ่เจ้า
โอ้ยไปว่าไง มือไหนล่ะมือปฐมนิเทศมันบ่ ร้อยไป
ไปอยู่บ่
ครับปุญญาลีไปแล้ว
เอามีการมีงานเจ้าก็ไปนำเขาอยู่บ่
โอ้ยไปยัง ผู้จักใช่ไหม
โอ้ยก็ย้อนละแม่มื้อนั้นผมเช็ครายชื่อ
ผู้จักว่าสิเว้า
ศิลปินนักแสดงแดนเซอร์ทีมงานพนักงานแต่ละแผนกบัดนี้พอจะโง่เข้ามาทีมงานตลก ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอจะฮอด ที่ปรึกษาอาวุโส พ่อใหญ่แหลม บ่เห็น
บ่เห็น
แสดงว่ามื้อนั้น
หายไปกับพญาลี
ต้อง โอ้ยบ่ หมู่เจ้านี่บ่รู้จัก
มัน
รักษาหน้าที่เนาะเวลาประชุมรู้จักแหน่แหมเวลาพยาบาลประชุม
อิหยังล่ะว่าสิว่าหยัง
ว่าหยังมา ไปก็บ่แม่นไป ซ้ำไป ส่งค่าน้ำมูกน้ำมันเขาติ
โอ้ยก็ ก็บ่บ่ส่งหลายก็ส่งหน่อยแล้วส่งหลายเติมมันแล้วว่า
แม่นบ่
บางแรกก็ออกแปดสิบห้าเปิดหกสิบเออได้
เออ
ลงสี่พันเจ้าของ วันนี้นี่ลงพันหนึ่งกัน
เอาว่าแม่นเอาไปจุดถวาย พญาแถนไปจุดนั่นจุดนี้บ่แม่นบ่บั้งไฟ
เอาเอาช่วยกันเนาะ
เออ
แต่ว่าย้อยแทนนะช่วยกัน
อืม เออ
ช่วยกัน
บั้งไฟ เอา บั้งไฟสูตรขายาบางที่นอนอยู่ในเรือนได้เอาไปจุดจังเที่ยไป
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วตายเบิดตายเกลียงเรียบเบิด
เหลือ <laughs> ตายเกลี้ยง
เออ
เหลือแต่สูตรใหม่ติ
บัดบางสองบาทนี่ ลำโตขึ้นเพียงตัวคอแต่ว่าหาง หางหางหางยังเกาะหาง้
โอ
หางอวดเอียดอวดเอียด
เอาเอาเอาช่วงนี้มันเป็นช่วงซ้อมช่วงเตรียมความพร้อมในการเปิดฤดูกาลสิไปไสมาไสต้องรายงาน
มีจังหวะมีจังหวะ
คันสิไปจวดไปจาดเดี๋ยวหาจังหวะดีๆสิพาไป
เออเออ
จุดบนบานศาลกล่าวจุดถวายก็สิพาไปใช่ไหม
พาไปแน่พาไปแน่
เออมีโอกาสดีๆ
เขาจัดมาให้แล้วผมให้
พอได้ผ่อนคลายพอได้คลายเครียด
เขาจัดมาให้แล้ว
มื้อนี้ขึ้นจักโมงเจ้า เขาวางสคริปต์ไว้ให้แล้วบ่
ว่า ถึงสี่ทุ่มมา
ขึ้นสี่ทุ่มเอามันสี่ทุ่มแล้ว
โอ้มันสี่ทุ่มกว่าแล้วตัว
สี่ทุ่มครึ่งแล้วเวลาแสดงเขาคือห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งจนฮอดวันตีสองตีสามเนี่ยแหละมื้อนี้
ออกคนแล้วออกแม่ลาบคนแล้ว
เอา แมวล่าจังว่ากันตัว
เออส่งแม่ลาบ
กินข้าวกินน้ำแล้วตัว
กินแล้วกินแล้ว
แต่ว่าก็จะกินหลายเท่าไอ้เท่าแล้วเปียง
ห่วย
เปียง
กินซ้ำอิ่มมาละ กินอิ่มก็เศร้า
เอาไปขอบคุณ
เออเอาเอาเอา
พักผ่อนตัวเท่าแล้ว
ถ้าเราไปพักผ่อนกัน
เอ้าผู้ใดนี่
เอาหนังบ่
หนังยังเย็บมาผู้ใดนี่
มัดหนัง
เบิ่งหนังหนังบ้านเจ้าไม่ใช่พวง
หนัง บ่บ่
หนังยัง หนังเขาเอิ้นว่าหนังยัง
เอามาให้ยัง
จะกินหนังยังแหละมันมัดขึ้นหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนัง บ้าน เขาลองลองแกะออกจากฟางมึงดู
บอกไม่ตกเส้นเล็บตีน
มาขอ
ห้องหินก็มี
บอย
ต้องให้พ่อใหญ่แหลมลองยำเบิ่ง กันว่าเป็นหนังอีหลีเรามักตัว
เจ้าปอบออกเบิดม่วงเลยเหรอ
หินก็มี
บอยเห็นเขาปิดอันนี้แหม่ปิดไล่น้ำกำแพงแหม่
หนัง หนังแท้หนัง ปานหนังมาจากเขตเล่ามาจากฟังฟังหนองไทยนี่
มาแต่ฟังซ้าย
เอาฝนมีดได้ไหนมีดอันนี้
นาน
หนังคุยดอน
แม
เขานับมัดไปต้นกล้องวงจรปิดกับมีหนีจะไป
่
เอา
ขึ้นเขา
นี่แล้วไปไปไปอย่าหายไปทั่วเลยเจ้า
อย่าหาทำ
โอ้ยแม่แง่นี่เบิ่งบรรยากาศทางพี่ซะล่ะ ไป ฮ่า ลูกไผ่ไฟมานั่งเฝ้าลูกไผ่พยาบาลมานั่งเฝ้าหมอแนวกิน
สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่
แนวสมอง
สายจวด
สายจวดโดยตรง
ไปบ่ได้แล้ว
หมอเดียวนี่ผู้เดียวเนี่ยเบิดเครื่องหมอเบิ่งดู
เมอร์ซี่ถวย ไปบ่ได้ได้นางเป่าอย่างเดียวด้วยค่ะ
ปาดแม่น
ตอนนี้ยังยังเหลือหลายอยู่ด้วยค่ะเด้อผู้ใดอยากกินโอ้
แม่นกินไปไปใส่ใส่ล่ะกินเอาไปใส่ใส่
กินโอ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องหอดหน่อยนึง
กินสมหุ่นคักแน่อสมปุกลุกเอา ไว้กูล่ะเบิ่งอาหารการกินโอ้คนดูแลดีเนาะตะวันแดงเนี่ยครบเซตนะครับหลายอย่างทางคุณสิเป็นน้องยัง น้องยังคนนี้โอ้ยตัวโลกไม่ตัวนี้มื้อนี้
ค่ะ
โอ้ยน้องยังน้องยัง
น้องตองอูค่ะ
น้องตองอู อุ้ยนี่ครับตลกไหม
ฝากในเด้อค่ะ ฝากในเด้อ
ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด ลำเพิ่น
ค่ะ
Official นี่ช่อง
ค่ะ ขอ ขอฝากเนาะขอฝากพี่ฝากน้องนะคะ ตลกน้องใหม่ในวงการนะคะ อ่า มาสังกัดกับ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นปีแรกนะคะ
แล้วก็วันนี้วันแรก
ค่ะวันนี้วันแรกคือ
ในมิ
คือช็อตแรกเลยออก มาปุ๊บคือ อ่า บอสใหญ่ ให้ขึ้นโชว์เลยค่ะ เพื่อสร้างผลงาน
เบิ่งการแต่งตัวเบิ่งการแต่งตัวรถครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยบ่ยอมแพ้ผู้ใดเลยไล่เบิดตัวไล่แล้วก็แดง
<laughs> เสีย อ่า มีลงมีลงแล้วบัดนี้งูเหลี่ยมลงบัดนี้ <laughs>
ปาดคิ้วแม่เบิ่งเบิ่งคิ้ว เบิ่งคิ้วเบิ่งตาเบิ่งปากเบิ่งแก้ม บัดนี้ทรงผมนี่ไปเอาไปลักตัดหางควายผู้ใดมาใส่เนาะ
อ่า เป็น เป็น เป็นฟาร่าเป็น เป็นฟาร่าที่ฮิฟาร่าที่ฮิตใหม่
โอ้ฟาร่า เอ่ออ่ะ
จ้ะ
นี่มาใหม่มือแรกนะครับกับมื้อนี้มินิคอนเสิร์ตตะวันแดง
ค่ะมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ตะวันแดงขอนแก่น
ตองอู
อ่า แม่นางตองอูค่ะ
แม่นางตองอูอ่ะ
ค่ะ
ตั้งใจตั้งใจโอเคครับยินดีมากยินดีมากนี่ครับบรรยากาศ นี่ทีมอาจารย์นักดนตรีทางผม นะครับเตรียม standby นี่อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทีมน้องๆ แดนเซอร์ ทีมศิลปินนักแสดงเอ้าเดี๋ยวไปทางนั้นผู้ใดนั่นเอ้าเสียเดียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
โอ้เสียเดียว
เป็นไงครับ
มาเดียวอีเวนต์กรุ๊ปอ่าน้องไส้ น้องไส้หักของผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ว่าว่าสิว่าสิตัวว่าว่ามา
เห็นว่าคือเห็นว่าไปอยู่กรุงเทพ เกือบครึ่งเดือน
เครื่องเดือนครับ
ตั้งแต่สาวน้อยลงไปทั่วเมื่อกี้
สิบสามมือครับผม อยากไปชมบารมีเด้ผลงาน มีโปรโมเตอร์จ่ายเงินมาให้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้โรงแรมให้
โอ้ย
กินข้าวฟรี
เกิดมาเป็นเสียเดียวนี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะคุ้มค่าคุ้มค่า
พาลูกน้องไปเลี้ยงอย่างเดียวให้นายใจ ว่าทีมงานสาวน้อยไปกินข้าวต้ม
ผู้ใดนายนายนายไป
บ่บอกบ่บอกว่าท่านบอก
อยู่ในใจเนาะ
อยู่ในใจครับ
อ่าเอานี่แหละครับ นี่น้องไส้ผู้มื้อนี้ได้โอกาสดีอยู่ใกล้ถิ่นเพิ่น
โอ้
นะครับ
ก็ต้องมาให้กำลังใจกันครับผม
มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดูแลกัน
มาเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ปนะครับโปรโมเตอร์จัดงาน ระดับภาคอีสานมือโปร เจอกัน
โอเคครับเดี๋ยวพอกันทั้งในเดี๋ยวไปนั่งน้ำกันครับผมจองจองโต๊ะไว้แล้ว
จอง จองไว้ให้จักตัวนี้นะผู้ใหญ่บ้านจะไปแจมน้ำ
แปดที่นั่งครับแปดที่นั่ง
ได้การได้การ
ได้เหลือเฟือ
ขอบคุณน้องเดียวครับโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ ยอด
แสดงนะครับกำลัง เตรียมตัว ไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับมือแรกนี่ นะครับจังใดกะพี่น้องก็อย่าลืมทางในเดี๋ยวนี้ทราบข่าวว่าโต๊ะเต็มหมดแล้วเอ้าทางนี้ใครอ่ะครูเอ นี
ครูเอลำเพลิน Official ค่ะ
่ แน่
มาป้ากับอัน ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด
ปะทะกันไหม
มาท่ากันไหมนี่
เจอ นี่ครับผู้ดูแล นะครับน้องๆแดนเซอร์ครูเอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเมื่อนี้ แต่งตั้งให้ใครอยู่บ้างดูแลน้องๆอีก
ครูเอกับครูโดม
โอ้โห
ค่ะโดมแล้วก็
แบ่งชื่อไว้แล้วก็ดีดีดีมากดีมากดีมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะก็ทวนท่ามาทวนท่าสักสามสี่รอบแล้วก็กลับมาทำชุดที่บ้านต่อ
โอเคเลย
หอดไปหอดไป
แผนกทำก็ทำต่อ
ถือว่าแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันเนาะ
ค่ะ
นี่ครับครูเอ
โอเคโอเค
กิติทองวณิช
ครูเอลำเพลิน Official อย่าลืมกดติดตาม
เอา อ้าวเปิดช่องยัง
เปิดแล้วคนสามพันกว่าแล้ว
โอ้
กี่คนแล้วคะ
ตามผู้ใหญ่บ้านไป ผู้ใหญ่บ้านประมาณหมื่นต้นๆแล้ว
ป้า
เจอกันขอบคุณครูเอมากนะครับ
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีนี่พระเอกกันใช่วิไลศิลป์นะครับพอพญาเนี่ย เอานะครับจังใดกัน นี่ครับในช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเด้อ จวดจ้า
สวัสดีครับ ฝากฝากช่องการใช่ลำเพลิน Official ในเด้อครับ ฝาก
นี่ทีมงานทีมงาน สามพระเอกหนุ่มกำลังไล่สด นี่ครับ ติดตามกันช่วงนี้กำลังเปิดทำการแสดงใกล้ใกล้สิได้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวคง
ช่วงนี้เราก็จะกำลังจะขายสีนะครับ สีเบอร์หนึ่งสีเบอร์สองสีเบอร์สาม
สิเข้าไปพ่อพี่น้องอยู่ข้างในนะครับในนามทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากพี่น้อง
แต่ละคนจะสีแตก สังเกตดูนะ
มื้อนี้ไลฟ์สดทางช่อง YouTube เป็นมื้อแรกนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ติดตามทุกท่านและก็พี่น้องนะครับที่ชมคลิป
เอา
ในช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับในการไลฟ์สด
ฮะ ของโบกอ่ะ
พอกันไหมโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สีแบบพื้นๆไงแบบพื้นที่เขาเหยียบ